อื้อหือสิออกบ่
นั่น
นั่น มาแล้ววานี่
ข่อยมาแล้ว
โอ้
ของแท้
แย่เบิ่งบ่ที่แหลก
บ่อมันแปลนแห้ง้
โอ อ่าก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ธันวาปีหกหกพี่น้อง เปลี่ยนแนวหาอยู่หากินเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องเลาะโขกเลาะทงตามทงไห้ทงหน้า มาหาหยังยายเกต
สวัสดีค่ะวันนี้พาพี่น้องเปลี่ยนแนวมาหาโศกหอยเด้อค่ะ
หาหอยขัวหอยไง่เนาะ
จ้า
หาหลุดน้ำกันพี่น้องเปลี่ยนแนวหาอยู่หากิน
โอ๊ตสนังโศกบ่ได้
ฝาก ฝากกะไล่งามงามพี่น้องมื้อนี้
โอ๊ตเอากัน
ฝากกะไล่งามเป็นตาถ้าเป็นหนาฝนนั่นสารพัดเฮ็ดเด้อสิเกิด ถ้าเป็นนานี่กะสิมีเฮ็ดบดล่ะพี่น้องส่วนเฮ็ดอื่นคือสิบ่เกิดดอกเพราะดินเริ่มแห้งแล้ว บ่แน่คือกันล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกันอีก สองสาม มื้อพี่น้อง ช่วงนี้หาอยู่หากินตามทงไห้ทงหน้าไปซะก่อน หาหอยขัวหอยไง่ ผูกมันพอหอทบกบไง่เด้อพี่น้องนี่
แม่นจ้ะ
ฮะลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ น่า
ห่วยขึ้นหน่วยงามดิ
อุ้ยตัวใหญ่แห้ง
ปุ่นหนาเต็มเด้อจ้ะ
ปู ใส่บิ๊กเลย นั่นเด้เสียงแป๊ก
นี่
นั่นเด้
ห่วย
อ่าลักษณะการอยู่พี่น้อง ฝังตัวอยู่ตามกี่ตมตั้งแต่กี่ตมบ่ท่านแห้งพุ่นละพี่น้องนั่นเด้
พี่ เอาไปเรียนเดี๋ยวข่อยนั่งใส่คนเด้อ
เอา เขาทาอยู่ตัวละ
ข่อยพยานดอก
นั่น
น่ะ พี่อีกว่า นั่น
นั่นเด้ เพิ่นสิโฮมกันอยู่ได้นั่น
อ๋อ เมียนจ้ะ นั่น
นั่น
เอายุบ
คันมองบ่เขาบ่เขาเด้อพี่น้อง
ยุบเป็นกอดเลยจนเดี๋ยวเด้อนั่น
นั่น
นั่นนั่นนั่นเอา
แม่นเบิดตัวนั่น เขาท่าเขาท่า ตัวนี้ห้อยปากนก
ไป ปากนก เมียนบ่
แม่นน้อยยายเกดนี่
เมียนจ้ะนั่น
คือสิเศร้าเร็วแท้
<laughs> อุ้ยใส่
อุ้ย
พี่อีก
แม่นบักห้อยขมห้อยจูบอยู่ยายเกด
อุ้ยแมนละเนาะ
มันคือบิ๊กแท้ปุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
ใส่บีแห้งพู
ปูน อุ้ย
หอยเชอรี่จ้า
เอาเซอรี่ก็เอา ไปตำใส่บักฮุง พักกันบอกสั้นๆบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องหนาว
<laughs> นี่เห็นบ่
แม่นเนาะ
นั่นแม่นจ้ะ
อุ้ยตัวใหญ่แฮง น้ำกันพี่น้องสิมานกบไงบ่มื้อนี้อุ้ยพี่เป็นก้อนเลยบาดนี้
พี่พี่ พี่เป็นเงาเลยพี่ มีอีก
แน่พี่น้องคุณ
อืม
เอา
มัน
ตรงนี้พี่น้อง
นี่จะใส่ งาม
ใส่บิ๊กๆเลย เบิดใหญ่ห้อยจูบล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ เดี๋ยวนะ
พอพี่พอน้องสาแน่เด้อพี่น้องในรูปแบบควงหอยปีนี้เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นเกิดยาวแห้งปีนี้
พี่ เน่า เอาหอ
ก็ยังบ่ทันจบอยู่ได้เฮ็ดยังรุ่นเฮ็ดบดอยู่
แม่นจ้ะ โอ้อยู่เป็นหมองเนาะ
อืมอยู่เป็นหมอง
กบไง
พอกบบ่ทางนั้น
อืม พ่อกบไงบ่
น่ไหนล่ะปอกทางไหน
นี่ก็เอา
มือ หอยปากนก
พี่ มันมัน
อืม หอยขมตัวนี้
โอ้ยมีแต่ใส่งามๆเนาะ
อืม เป็นน้ำพันบ่
แม่นอยู่ นี่
นั่นนั่น
นั่นนั่น
แมน ฟังเสียงเพิ่นพี่น้องโดนเสียงแป๊กแป๊ก
อืม แม่น <laughs> โตขึ้นเลย
แมน อืม แน่แน่ไหนล่ะนั่นเด้
นี่เด้
เอาย่ำบ่ได้ทายทำบ่สิซอยกันโศกอยู่เด้อพี่น้อง
ห่วย <laughs> คือสีลอยๆ
นั่นเด้
แม่น
เฮ้ยเสียงแป๊กว่าหันแค่คุณไหม
จะปลูกกบไม้ซอยกัน
นั่น นั่น
คอยก็บ่เห็นบ่เยเดียม
ได้ยินแต่เสียง
มันบ่แม่นบ่ตัวกันจริง
บ่แม่น ใช่ล่ะ
นี่เด้
โอ้นั่น
นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่ ปุ
อุ้ย้เนาะใส่
ย ใส่ไหม
โหพี่น้อง
ปูน
จูบเต็มคำเลยเด่น
แม่น
แกงอ่อมพี่น้อง เมนูหอยจูบหอยขมกับแกงอ่อมแกงใส่ขี้เหล็ก
ปูน
ต้มกินกับแจ่วกับแสบคือกัน แสบซ้ำอาหารบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อ่ะเคลียร์บริเวณนี้ก่อนพี่น้อง ให้ยายเกดตกง่ายๆเป็นตะมีกบง่ายยังยายเกดเลย
มันจะมีอย่างเงี้ยวะ มาแค่หมอหอยนี่หนีใส่ไงฮะ โอ้ยมึงนะ
เชอรี่บ่
เชลี่ ใส่ยังไปโผดไปโผด
ใส่บีกยังเนาะ
แม่น
รูปแบบการหาอยู่หากิน ก็บ่งบอกถึงพื้นเพถิ่นฐานอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หน้านี่ก็สิเป็นหอยขัวหอยไง่กบไง่พวกนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ย
ตามทงไห้ทงหน้า โอ้เกียดก็มีได้ยายเกด
เดี๋ยวก็มี
อืมอู้เบิ่งแน่เบิ่งแน่
บ่เอาดอก ฮะ
เบิ่งแน่เลี้ยงแถวเลยบานี่
อุ้ย
นี่นี่หนาเต็มเต็มพูน
ปาที่โท
พี่อันนึง
อ้าเจ้าขึ้นมันแต่
ว้าย
ขึ้นมันบ่
เออคนหมานได้นี่เบิ่งแน่พี่น้องนะ
โอ้ย อย่างเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้อง ทางพี่เฮาก็พอคือกัน
พอคือกันบ่
พี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทางนี้ก่อน เอาหมานเด้อพี่น้องนะมีแต่ใส่งามๆนะ
เอาข่อยกับเจ้าไปสิได้ครบไง
นี่ นะ เป็นหอยขมใส่บิ๊กๆได้พี่น้อง ไปสิมันกบง่ายก่อนกัน
เออ
นั่น อู้ยายเกดเขาท่าได้อยู่นี่นะ
โอ้เอาทกทก มันก็เมื่อยสิล่ะ
เอ้ามึงเนี่ยเขียดก็มีเด้อพี่น้องเขียดใต้นี่
เอาเอาง่ายกันเด้อ
แต่พอท่านเอา หาหอยหากบก่อนนั่น
น่ะ
แหน่ รูปแบบการหาอยู่หากินบ้านเฮา นี้บ่พ้นหาหอยหากบนี่ล่ะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเบิดเฮ็ดวายไป คันมือได้บ่หาก็แม่นได้ซื้อได้น้อยเจเกต
แม่นจ้าโอ้ย
นั่นเสียงแป๊ก
นั่น งามตัวละเด
แป๊กอยู่ไส โอ้นั่น้เด้
นั่นโอ้ยหน้าเต็มแห้งเด้อจ้ะ
นี่
แม่นบ่
เก่งได้บักหอยนี่เนาะ
แม่น
ฝังโตอยู่ในดินจนหอดฝนมาพุ่นเด้อพี่น้องนั่น
อื้อ พี่
นี่ใส่หวานๆ
หือ
อืมหอย
ของแท้
เชอรี่ เออเชอรี่
โอ้ข่อยอู้น้ำเสียมข่อยพอเขาโอ้ย
นั่น
ตกใจ
เขียนโม่บ่
เขียดหมอ
เขียนโม่บ่เอา
เอา
แน่เชอรี่อีกแล้ว
ปุ้ย
เชอรี่ใส่บิ๊กเลยพุ่น
ปูน
หนาเต็มที่แห้ง
จ้าโอ้ตัวนี้เน่า นี่
ตัวนี้บ่เน่าเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้มันอยู่เป็นหมองเนาะ
อืมอยู่เป็นหมองนั่นเด่นเด้
โอ้ย
นั่นตัวนึงเออ
กลัวติ๋ม พี่
นั่นให้เกศโศกเลิกดินี่ มันสิอยู่บ่เลิกแห้งนั่นโศกทิมร้ายเลยที่นี่
มึงเนี่ย เออ
มีแต่ตัวนวลซ้ำ ถ้าโศกเลิกนี่เพิ่นก็สิไอเสียมสิลงไปไต่บักหอยพี่น้องบ่ฮู้เลยเด้อ
มึงมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยเอาภาพ
โอ้ เขียดจะหน้าพี่น้อง
โอ้ยตะโปะอยู่แท้
เพิ่นเขาง่ายคือกันได้เพิ่นนี่
นี่แม่โอ้นอนหลับ
ฮะ รับ เขาง่ายคือกันเขียดจะหน้า
โอ้เนาะ
เออ
เอา
เออ ปล่อยเพิ่น หาเอาน้ำทรายพี่น้องที่เอาง่ายเขียดจะหน้านี่กวาดตามทราย ฟังโตตามทรายมั่นดีคือกันพี่น้อง
บ้านถึงหนาสูงเนาะ
อืมท่านทั้งหนาทั้งหนากาสิทำคลิปให้พี่น้องรับชมอยู่พี่น้องการหาเขียดทรายเขียดจะหน้า
โอ้วันนี้ไปใส่อีหลีตัวพนหนัง
อืม พอไปยายเกต
พุ่นแล้วมันจะใส่งามๆพุ่น
นั่นยามพอพอเป็นกลุ่มเลยเด้อพี่น้องมึงแน่นั่น
พุ่น พี่ เฮ้ย
น่ะมีแต่ใส่หนาเต็มๆเลยพุ่น
พุ่น
ใส่เบิดใหญ่บักห้อยขมห้อยจูบล่ะพี่น้องปุ้ยหน่วยนี่
พี่
หน่วยนี่มันคือคักแต่พุ่น
พุ่น เก่า
เศร้า <laughs> มีแต่พักกันไปก็ไป
ไม่ได้พักเถื่อ
อืม หาพอได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง
พี่ จะใส่นี่หน่อยเนาะเอาอยู่เนาะ
อืมเอาคือกัน
เอาไปต้ม
อืมต้มแจ่ว มีหน่อยมีใหญ่
ค่ะใส่
อืม
นี่ละ
ใช่ละ โอ้นั่นโอ้ตัวนี้ใหญ่เยอะตัวนี้
กวาดถิ่มเป็น กวาดถิ่มเป็นน้ำได้ข่อย
อืม บางอันมันบ่โดนเสียม
แมนจ้ะ เออ
นั่นมันหยัง
โอ้ยหอยเสียบฟัง <laughs> หอยแทงฟัง
หอยแท่งฟัง อืม หอยกาบล่ะพี่น้องกิบกี้
โอ้อยู่เป็นงะโอ้
นั่นเด้
พี่เด้
นั่นเป็นก้อนเลยตัวละนั่น
เอา
ตัวนี้มันหยังหอยแท่งฟังบ่
หอยแทงฟังกัน
หอยแท่งฟังหอย้กีบกี่โอ้ตัวนี้หอยจูบ
นี่เด เอาคือกันตัวนี้
แท่งฟังก็เอา
ไปพัด
อืมน้ำแห้งจักหน่อยหลายเด้อพี่น้องหอยกาบนี่
แม่นจ้ะ
ผัดกะเพราแซ่บคือกัน
ขอท่าอยู่
ตอนนี้ทั้งหลังเป็นเห็นเด้นั่นเด้
แม่นน่ะ
นั่นใส่บักงามเลยพี่น้องพูน
โอ้ยพี่น้อง ใส่อุบาทอุเบียเด้อนี่
เต็มคำ นี่นี่ยายเกดแมนบ่นี่
ฮะ
บ่แมน
บ่แม่น
คนไทยทำได้ใส่แว่นเด้อพี่น้องทุกเหมือน
เอาไปมองไหม
เอ้าว่าแม่นมาสองคนบ่แม่นตัว
มึงเนี่ย
ทีมบ้านพี่น้อง พี่น้องทางใดอีกทางผุน มันบ่นอทางนั้นนอ
มันหอยกาบเด้อบาดนี่บ่หอยขมเลย
มันหอยกาบบ่
ทางนี้เอาหอยขมเด้อ
ทางนี้หอยขมมีแต่ใส่งามๆ
อุ้ยมึงได้ใส่
พูน หอยกาบหอยแท่งฟังมีเบิดล่ะพี่น้องหอยเชอรี่หอยขมหอยจูบ
พี่ โอ
น้ำกำลังเริ่ม้แห้งเพิ่นกำลังเริ่มอันฝังตัวลงทีละยายเกดนี่ปูนเป็นก้อนเลย
ย อืม ปูน ปูน
นะ
โอ้ยเขาทาอยู่เขาทาอยู่
โอ้ นี่แม่นบ่นี่นี่นี่แม่นบ่
นี่บ่
เออ นั่นแม่นได้นั่น
<laughs> นี่
นั่นขั้นเอา
นี่
อุ้ยใส่
หนาเต็มแห้งเจ้าคือบอกข่อยขันจะว่ายันข่อยหนาว <laughs> โอ้ย
ขันเอาน้ำขี้ตม
เหงาแต่เมียขันเว้ย อีหลีตัวเราไม่เหลี่ยม
นั่นแม่นยังวะ น้ำกำลังเริ่มสีแห้งพี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มฝังโตลง เก่งเด้อพี่น้องบ่หอยจูบหอยขมนี่ ฝังโตลงตอนกี่ตมยังบ่ทันแห้งอยู่ได้ฮอดพุ่นละพี่น้องเดือนพฤษภาฝนมาฝนก็ออกไข่ เปลือกเพิ่นสิดูดความชื้นจากดิน ไปเลี้ยงเจ้าของ แท่งฟังบ่
แทงฟังจ้ะ
นี่ไว้จะเกต
โอ้ยก็มีติ
เป็นก่อนเลยวะติ
เบิ่งแต่พี่ พี่มูนี่แมนเบิดนี่
โอ้
นี่ นี่
อยู่ตามฟังน้องพี่น้ำพี่น้องไอ้น้ำเริ่มบกลง
แมน อืมมองเคยเอาปีกาย
อืม
พอสิดูดเขามาเบิ่งพุ่น
อุ้ยใส่นี่
ใส่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ที่เราไปเรียน
อุ้ยแมนเบิดตัวนั้น
แมนเบิดยังวะน่ะ
หอยจูบสินั่น
ปู
อุ้ย พอแมันหอยเซอรี่พี่น้องปูน
พี่น้อง ใส่อุบาทอุเบียเด้อจ้าพุ่น
เบิ่งแน่ สามหน่วยจนเต็มกำ
พี่
ได้แต่ใส่อย่างสีเด้เนาะ
ใส่หน่อยก็มี
อืม
แต่มองนี้มันอยากใส่ใหญ่อยู่เด้ น่ะ
นั่น
ปู
แม่นบ่
ไป
โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง
พัน พันอุบาทอุเบีย
เบิ่งโปมือยายเกต กับเบิ่งหอย นิ้วมือกับมันคักเลยเนาะ อ่ะเขียด
โอ้ยเขียดน่ากระไรเลย
อืม นะ
ปื้ยพี่น้องมึงไง
แต่ละหน่วยเนาะ
จ้า พี่
แน่ พงออกมาก่อน
ปุ่งก่อนเลย
มันต้องเสียมน้อยๆ
นั่นพี่พี่
นี่
พี่ปูน ปุ
อุ้ยใส่
้ย
ตรงไหนพี่น้องผม
อุบาทอุเบียบักหอยพี่อีก ไงพี่ พี่ก็ไปเรื่อย
มันแท่งฟังบ่โดน
บ่
อุ้ยหอยจูบ
จูบของแท้ที่นั่น
อุ้ย เป็นน้ำหมองเนาะ
แม่นจ้ะ
บางหมองก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
กบง่ายกับบ่ท่านดอกอื้อ
เออ โอ้ย
เกือบขาดบ่
ออกแค่กล่องเจ้าเสียมข่อยยังเขาแห้ง
มันกบง่ายกับบ่ท่านนั้นติดฟังน้ำ
ที่ฟังหนามเนาะ
อืม คันกบง่ายทั้งบ้านพี่น้องทั้งศรีสะเกษบ่ไปไสเนาะ
อืม
กบง่าย
กบทางนี้บ่ได้เด้ออุบล
เออกบง่ายอุบลนี่ดื้อเด้อพี่น้องว่าจะเปิดง่ายโดดดงโดดเอาท่านกับท่าน
มึงเนี่ย พี่
ใช่ละ
นี่
โอ้ยเบิ่งแน่
นั่น พี่ บู๊
โอ้
ยบ่ใหญ่เลีย
ยเบิ่งแน่พี่น้องหอยจูบเด้อนี่
มึง
นี่ก็บิ๊กคักแท้ นี่ใส่งามๆพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ขันหาน้ำขี้ตมมานี่
อืมพี่
อืมน้ำกำลังแห้งเพิ่นกำลังเริ่มเขาอุ้ยเนาะ
ยังได้ไปพี่คักพี่แน่
อ้วนขนาด
แม่นบ่โอ้บ่แม่น มึงเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
มึงแน่พี่น้อง
ปุ้ย
ใส่แต่ละหน่วยนี่
เดี๋ยวเด้อให้คอยหาหมองนั่งดีๆนะ
มาเขาง่ายกับมาเขาง่ายหมองจำกัดเนาะ หมองไปยากๆนั่นเชอรี่บ่นั่นเด้นั่นเด้
ยากอีหลี นั่น ปุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
มึงแน่พี่น้องกูใส่
อุบาทอุเบียใส่
มึงตีละ
มึงเนี่ยพุ่น
มึงแน่
แต่ละหน่วย
ว่าแม่นหอยเชอรี่พี่น้องมึงแน่พู
พุ่น
ฮะไปบ่ได้ก็ถอย
จอยเหลือเออ
นั่น
จอยบ่ได้แล้ว
คือแปลกอยู่ไกลแถวบ้านนี่
เสียงดังอุบาทอุเบีย
มึงแน่พี่น้องใส่บักหอย
โอ้ โอ้
โอ้โห
กลุ่มลมอยู่หุ้ย ข้ามตาเหลือกแล้วนี่
จูบเต็มปากเลยฮะ
แมน
ตะกอบก็ไงได้ขวด
โอ้ปอกกกไม่กันสิคูบได้บ่ดอกเฮ้ย
โยนมา
เอา สอง
อุ้ยสองมีแต่บิ๊กบิ๊กด้วย อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง ใส่บักหอย
อุ้ยพี่
พออีกบ่
ฮับเด้อฮับเด้อ
โยนมา
เอา
เอากล่องก็ไปนำบ่ได้พี่น้องกรีด ไก่น้ำน้ำ
แต่มีกกไงฮะ
นั่น น้ำมาท่านแห้งเนาะ
แม่หอยเชอรี่
เซอรี่ เมื่อไงพี่น้องยายเกดโยนมากองจนพูนอยู่พี่ มีแต่หอยใส่บิ๊กๆเลยพูน
น้ำบ่แห้ง
อืม น้ำมาท่านแห้ง เพิ่นติดขี้ตมนี่ บ่เอาไปล้างเด้อพี่น้อง
ไว้สั่นเลย
ยกเว้น ยกเว้นเฮาที่เฮ็ดกิน ถ้าเฮาไปล้างเพิ่นสิตาย
ป้าก็มีครบเลย
ไปละยายเกด
นี่
โอ้ยเนาะใส่
ที่เราใส่พอ
ใส่บิ๊กเลยพี่น้องผม แน่ แม่นบ่
บ่
ใส่บิ๊กเลยบ่
ใส่บิ๊กเลย
ถึงมองเพิ่นอยู่ที่ละนี่
เหมือนจ้ะ จะเบิ่งที่เราพญเดียว
โอ้ยเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องนี่
อุบาทอุเบียเด้อ โอ้
ฟังเดือกเติบเนาะ
เนียนกี่ตมเด้
อืมขี้ตมเละ มองขี้ตมเละแห้งนี่นี่นี่อู้
โอ้โอ้ยเกือบ
เกือบขาดตัวนี้อุ้ยใส่นี่
อุ้ยปีแมนเบิดมันก็เปิดไว้
แม่นเบิดเนาะนี่ อืม
อุ้ย
ห้องนี่ตัวใหญ่อีหลีหอยบุ้ยเบิ่งแน่
ตัวใหญ่จ้ะ
เบิ่งแน่พี่น้องตัว้นี้เบิ่งหนา
เอ ย เต็มเลย
หนาเต็มอ้วนดีแห้ง แม่นั่นนั่นนั่น
หินหิน
บอก
แมน
อืม
ไป
เมืองแหน่ยายเกตฝ่า
อ๋อเห็นไฟหลุด
ฝ่าคือเป็นตา
เฮ็ดบดบ่
เป็นตาลุ่นเด้อพี่น้องฝ่านี่เป็นตาเฮ็ดบดเกิดแห้ง แต่ว่าตอนนี้ก็เกิดอยู่พี่น้องแต่ว่าเกิดบ่ทันหลาย ขึ้นไปกับยายเกตกับพวกน้องนุ่งก็เห็นแตกยีบ่หลายปานใด ดูน้ำกันเมื่อสองเมื่อพุ่นละพี่น้อง อุ้ยฝ่า
อดใจอดใจ ใจไว้มื้อ
ฮะหมักตูมกาเด้อพี่น้องนี่ ก็เป็นพืชสมุนไพรคือกันล่ะพี่น้อง พ่อบ่จะเกตฟังน้ำ
โอ้ยพอแล้วเนาะพี่ เป็นหมูเลยพี่
นี่ใส่งามเนาะ
ใส่งามแล้วก็เปิดไว้ทาเจ้า นั่นเห็นบ่
อืมมังแน่พี่น้อง แต่ละหน่วยนี่พู
พี่อีกจ้ะ
โอ้นี่ สังเกตเพิ่นสิง้ายหนาขึ้นเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แม่นบ่นะ
โอ้ยบ่ห้อยเสียบฟัง
หอยเสียบฟังตัวนี้ ไปทางนี้
เดี๋ยว
นั่นดินี่นี่
คอยโศกคอยว่าคอยโศกขึ้นหลายอยู่
มอถ้าเฮาเอาเสียมลงหนา
พี่
เอาเสียมลงหนามันสิไปน้ำไอ้นั่นไปน้ำดินอืม
ไปน้ำเสียม
เราต้องเสียมลงบางๆบอกได้อยู่พี่น้องเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> เสียบฟัง
แท่งฟังบ่
อืม
ปากนกหอยปากนกกับหอยกาบพี่น้องมันที่ขายกัน นี่นี่ตัวนึง หอยแท่งฟัง หอยปากนก ใส่เดือนนี่ก็หลายคักเนาะ
แม่นจ้ะ
สายผิดสิ่งบ่มาเก็บเอาบ่ เอาคนเกียร์ขึ้นหน่วยบอกใหญ่เลยพี่น้องพุ่น
ปวดโพ หังบ่ใครพอหังพอพอน้อยใหญ่เนาะ
อืม ห่างอยู่ปีนี้เนาะ
แม่นบ่คือปีกายเด้อ
น้ำบ่ น้ำบ่ทันแห้ง อืมแทงฟังตัวนี้ หอยปากนก
จีละคุณ
โอ้นี่สองหน่วย หอยขมหอยจูบ
อยู่ซะอยู่จังใด
อันเด่นเด่นเด่น
โอ้
<laughs> เกือบตัวนี้ ให้อยู่ ตากล่องอืม
ตากล้องทันเนาะ อ๋อออกเด้อ
เอา
มันมีอยู่ดอกคอยคนใจห่อนคือ
เอาใช้อะไรจะเกต
นี่
โอ้นี่ ขึมแห้งน้องมื้อนี้
อืม
อากาศหนาวบ่หนาวซื่อๆขึมพร้อมพี่น้อง
มันเอา เอาก็ฝนสิมา
อืมมันเป็นสองอากาศนี่โอ้นั่นนั่นนั่น
ได้
นี่เด็
ไปร้ายหรือละอ่อยเนี่ย
ให้ได้กล่องเนี่ยมันสั่น นั่นเด็
นั่นโอ้ย เนี่ยตัวบีแท่งฟัง
แท่งฟังตัวนะ
นี่พี่น้องมันเนี่ยจ้ะ
นี่หอยจูบปุ้ยใส่
อุบาทอุเบียใส่ด้วยจ้ะ
มึงเนี่ยพี่น้องกู แม่นบ่
แม่น
เอ้า โฟน โอ้โซลี่
หอยจู
มีทั้งหอยขมตัวละนี่เออคนอยู่น้ำกัน
อืม อืม
ตัวนี้โซลี่
ใส่
บ่แม่น
แม่น
ห้างต่อตัวนี้
ขึ้นทางไหนล่ะแตน
ฝาหอยหยังทางนั้น
หอยแท่งฟังหอยกาบ
หอยกาบบ่ อยู่นี่ก็พอหลายอยู่
ใส่พอดีกิน
อืม เป็นหอยกาบพี่น้อง ยังหลายคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องหอยกาบ เป็นใส่พอดีพัดพัดกะเพรา พุดกบบ่ กบหือปู
กบแล้วมันของปอบปู
มันคือเลิกแท้
โมโห
กลมจกจนก้นสีฟ้าพุ่นเด้อพี่น้องนี่โหนี่
กบปีนี้
กบบ่ยะเกตโอ้โห
กบ
คนหมานหมานแล้วพี่น้อง
เฮ้ย มาแล้วจ้า
พอกบแล้วบานนี่ อือหือสิออกบ่ นั่นหมานแล้วบานนี่
นั่น ไฟมาแล้ว
โอ้
ของแท้
แง่เบิ่งบ่ที่แหลก
บ่อมันแปลนแห้ง้
โอ เอาเอาหมานกบตัวหนึ่งแล้วพี่น้องบานนี่ เบิดแล้วละ เอาหมานกบไปตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
มันกบแล้วจ้า
ได้ปนแล้วบานนี้
คนละเนาะ คนหมานเป็นแปลนหูเพิ่นว่างหัน
บ่มันกบไงมันกบหูเนาะ นี่บ่
เห็นหน่อยหนึ่งนะ หาหมองนาง
เชอรี่บ่
หอยเชื่อดิ
อู้คือเป็นกองกองอยู่เขาจูบตัวละนะนั่นตัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่เด้หอยจูบ นั่น เอากระตามาให้เนี่ย มันต้องใส่บ่ใหญ่
อืมใส่บ่ใหญ่ต้ม ต้มแจ่ว
แม่นจะมีเน่า
มันเป็นหนาท้อมเน่าหลาย เอาจังไดหาทางกลับบ้านบ่เฮาบ้านนี่
หาทางกลับบ้านแล้วบัดนี้
เอากับหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องหมานกบไปตัวหนึ่งส่วนบางหอยหมานหลายอยู่เด้อพี่น้องทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยจูบหอยขมนี่ล่ะ นะมาเบิ่งยอดหอยที่ใดที่หมานพี่น้องผลงานการเดินทางมื้อนี้ ผลงานการหาอยู่หากินเลาะทงเด้อพี่น้องมื้อนี้ หาหอยมื้ออื่นค่อยลุ้นกันไหมพี่น้องว่าที่เขาป่าหรือสิไปแนวใด เมื่อยว่ายายเกด
ก็เมื่อย
<laughs> เอาเบิ่งผลงานที่ใดที่หมานพี่น้องก่อนเดินทางกลับบ้าน ยอดใดยอดหมานเป็นคลิปแรกของปีเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นคลิปขัวหอยคลิปแรกของปีวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องยี่สิบสี่ธันวาปีหกหก ก็ถือว่าพ่อได้กินอยู่พี่น้องอาจสิบ่หลายปานใด เกือบเต็มกระตาอยู่ เป็นหอยใส่งามๆล่ะพี่น้องงานยอดใดยอดหมานหมานกบไปตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ยายเกดป่อหู้ขุดเบิงหมานซ้ำพี่น้องขุดหู้เดียว เอาบักหอยที่ใดก็หมานอยู่เด้อพี่น้องส่วนพวกหอยกาบหอยเชอรี่ก็ได้ แน่คือกันยายเกดจัดลงข้างล่างเอาบักหอยขมขึ้นโชว์ให้พี่น้องเบิง มีแต่ใส่งามๆพี่น้องคุณ
จะใส่บิ๊กๆ
เออพอดีออม
อืม
เบิ่งแน่ใส่บักหอยพี่น้อง
ก็สิไปเอาแนวอยู่ดอก
พูด อุ้ยเอาไปขยายพันธุ์อยู่หน้าเฮา
แม่นเอาไป
อืม
ใส่บ่อไว้
ใส่บ่อไว้
หน้าเดือนหกเขาก็เอาลงปล่อยสาบัด
อืมเบิ่งแน่พี่น้องพูดอุ้ย
บ่แน่เด้ เพาะได้หลาย
สี่หน่วยจนสิเต็มมือยายเกดเบิ่งแน่ใส่ใหญ่แห้ง
แม่นจ้ะ
เป็นตาพ่อขยายพันธุ์อยู่หอยไอ้หอยขมสุดรุ่นนี่
พ่ออยู่นี่ พุ่น
ที่เป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
มีหลายพันธุ์คือกันเด้อพี่น้องหอยขมก็ได้
ตัวนี้พันน้อย
อืมพันธุ์น้อยบ้านเฮาเอิ้นหอยตาแดง
แม่นจ้ะ
หอยตาแดงก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้องน้อยแต่ว่าแซ่บ เอายอดได้ยอดมานซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้หลังจากนี้ก็สิกลับบ้านรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พุ่นล่ะพี่น้องสิหาอยู่หากินแนวใด
ค่อย
มื้อนี้หาขัวหอยกับหมานทั้งกบหมานทั้งหอยเชอรี่หอยกาบ หอยกิบกี้ล่ะพี่น้องแล้วก็หอยขมใส่งามๆ อ่ะเชิญชอบวิดีโอจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นว่าสิหาอยู่หากินแนวใดพี่น้อง กสิพอกันในรูปแบบวิถีบ้านเฮาหาอยู่หากินแบบบ้านเฮาล่ะพี่น้อง สลับซับเปลี่ยนกันไปในช่วงเฮ็ดบ่มี แต่ว่า
เนี่ย
ช่วงนี้ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ได้น้อยยายเกต
แม่นจ้ะเฮ็ดบดเฮ็ดลมจ้ะ
อืม ลุ้นเฮ็ดบ่เฮ็ดลมบ่แน่ล่ะพี่น้องมือสองมือข้างหน้าก็คอยรอลุ้นพี่น้องไปเฮาลาพี่ลาน้องกลับบ้านลุ้นน้ำกันคลิปใหม่พุ่นล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้ออื่นจะคอยลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดจ้ะว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใดก็จั่งคอยติดตามไปนำกันเด้อจ้า
กสิพ้อกันเรื่อยๆล่ะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพ่อพี่พ่อน้องตลอดล่ะพี่น้องในรูปแบบการหาอยู่หากินตามวิถีบ้านเฮา หาได้บ่หลายก็พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพี่น้อง
ไปก็บ่มักแนวนี้แหล้วโสหอย
มือมือเปื้อนบ่
โอ้ยปันเก็บได้อโลดมือข่อย
<laughs> มือเก็บเพีย <laughs> กลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับ